ทุกคนเดี๋ยวขอกินโชว์ล้วนๆเลยได้ปะ ว่าครัวผักสดรสชาติเป็นยังไงอยากจะบอกว่าไก่ทอดแบบนี้เห็นดู อาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่ได้เข้าปากรสชาติเป็นยังไงไม่รู้ไหมว่าอร่อยมากไม่เหนียวไม่แข็ง ตอนแรกนึกว่าพอทอดแล้วใช่ไหมครับเรามัวแต่ถ่าย พอตั้งไว้ให้เย็นเนี่ยเราจะนึกว่ามันจะแข็งปรากฏว่า นุ่มจ้ะทุกคนจ๋าคุณภาพมากน้ำจิ้มก็อร่อยไม่เลี่ยนจ้ะทุกคน นะครับต้องบอกก่อนว่าร้านอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะใครนั่งรถไฟมาจากสุไหงโกลกหรือว่า จากเชียงใหม่ก็ต่อมาให้ดีก็มาลงตรงรถไฟ ชุมพรนะฮะทุกคน แล้วก็เดินมา700เมตรแล้วแวะห้างโอเชียนก่อนก็ได้ นะครับนั่งชิลๆแล้วก็พอถึงเวลาได้ที่เนาะก็เดินมา200เมตรจากห้างโอเชียนนะทุกคนอร่อยมาก อื้อฮือ อร่อยมาก แกงเหลืองก็แบบ สุดๆน่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะจ๊ะ ป้อน อื้อฮือ อร่อยมาก ด้านนอกจะมืดนะทุกคน
วันนี้คนกินเยอะจ้ะ วันนี้คนกินเยอะจ้ะ
อื้อฮือ พอดีลงตัวอร่อยมากทุกคน
น้องกินหมดยังอ่ะ
คือที่สุดทุกคนจ๋า
เออกินไปกิน
สุดยอด
มัวเล่นอ่ะ
ตรงนี้จะเป็น ซอยสุขเสมอ9นะฮะทุกคนหาไม่ยาก
อ๋ออยากเอาเสื้อ
อร่อยมาก ขนาดเป็นแกงเหลืองผักรวมนะ เพราะบางคนเนี่ยเขาบอกว่า ก็จะกินแกงเหลืองใส่มันขี้หนูใส่สับปะรดใส่มะละกอ ใส่ผักบุ้งอะไรประมาณนี้ แต่นี่ผักรวมกลายเป็นรสชาติรสมาก รสชาติแบบสุดๆ คือตามด้วยปลาสลิดเข้าไปอีกทุกคนจ๋า ปลาสลิดนี่จะเป็นแบบ ยักษ์มากๆดูสิตัวแบบเท่าฝ่ามือยักษ์เลยทุกคน อร่อยมากเครื่องแกงเขาแบบกำลังดีคือ ไม่เผ็ดแบบทรมานอร่อยมิชลินกับยูเนสโกเธอมากินได้ค่ะ แบบเนี้ยเธอมากินได้ไม่ทรมานชีวิตเธอทุกคนอร่อยมาก เนี่ยลูกค้ามาตลอด ทุกคนเข้าใจไหม ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้เน้นแกงใต้อย่างเดียวนะ เขามีความเป็นอินเตอร์ญี่ปุ่นเวียดนามแล้วก็ยุโรปจากทุกคนจากอาป้อน สุดยอด คุณภาพมากทุกคน
มีปัญหาก็ต้องดูแลได้ไงไม่ใช่คุณเอาโง่อะไรก็ไม่รู้
ที่นี่มีเป็นแนวเครื่องดื่มชากาแฟสารพัด ขนมเบเกอรี่ก็ครบนะทุกคนจ๋าอร่อยมากขนาดชาเขียวก็แบบหอมความเป็นชาเขียวมากๆ ชื่นใจทุกคน พาชมด้านนอกบ้างดีกว่าทุกคนจ๋ามันจะมืดแล้วไงดีว่าฝนไม่ตกฮะ นี่ฮะ พาชมด้านนอกนะฮะ นี้ออกไปจะเป็นถนนคนเดินสตรีทฟู้ดถนนกรมหลวงชุมพรนะฮะทุกคนจ๋า ตรงนี้จะเรียกว่าถนนสุขเสมอซอย9ค่ะทุกคน อยู่ข้างในเราจะไม่ค่อยกล้าพูดเสียงดังเพราะว่าเกรงใจเขาเดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี้เอาแต่ถ่ายไปพูดไปเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าเราเป็นหน้าม้าหรือเปล่าแต่จริงๆเราไม่ใช่หน้าม้านะจ๊ะ บอกต่อสิ่งดีๆโอ้ดูสิ ทุกคน ท้องฟ้ากำลังมืดมิดแต่ครัวผักสดเปิดจนถึง สองทุ่มครึ่ง นะจ๊ะแต่ เปิดแต่เช้า 8:30 น.ปิด สองทุ่มครึ่ง ประมาณนี้ นี่ฮะ นี่นะฮะบรรยากาศทุกคนจ้ะตรงนี้จะเป็นห้างโอเชียนรถไฟไม่ไกลอยากให้ทุกคนมาเที่ยวชุมพรเยอะๆเพราะนั่งรถไฟสะดวกเครื่องบินก็มีเหรอเห็นว่ามีเครื่องบินสนามบินแต่จะไประนองอ่ะเราอยากให้มาชุมพรแล้วก็ไประนองก็จะง่ายขึ้นไปกระบุรีแต่ก็บอกกระบุรีอาจจะไม่มีอะไรนะแต่มีรถสวยๆแบบรถท้องถิ่นนะฮะไปถึงกระบุรีเลยก็นั่งรถจากในตัวเมืองชุมพรไประนองเลยไปภูเขาย่าเป็นจังหวัดแบบเพื่อนบ้านบ้านพี่เมืองน้องของจังหวัดชุมพรนะฮะทุกคนจ้ะก็ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะไปเที่ยวธรรมชาติน้ำตกอะไรนะน้ำตกโยงอ่ะน้ำตกอะไรอ่ะที่สูงอะไรสักอย่างที่แบบเห็นจากไกลอ่ะ น้ำตกอะไรทุกคนลองนึกออกไหมระนองอ่ะเป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยยังน้อยอยู่หรือเปล่าทุกคน นะฮะกระบี่ระนองสองจังหวัด กระบี่ด้วยใช่ไหมพังงาสองจังหวัดพังงากับระนองที่มีคนไม่ค่อยอยู่เยอะเขาจะไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็ระนองก็อาจจะเป็นแบบแนว ต่างด้าวเยอะเนี่ยหาออกไปได้ไหมถนนนี่ไงกรมหลวงชุมพรได้ก็ร้านเด็ดอยู่ตรงนี้เลยค่ะครัวผักสด นี่นะทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะครับ ทุกคนตรงนี้จะเป็นอะไรนะกรมหลวงชุมพรถนนใช่ไหมลูกนี่เรามาครัวผักสดแล้วเจอน้องนี่หนูมากินร้านครัวผักสดบ่อยไหมหรือมาเป็นครั้งแรก
เออมาทางกลุ่มเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยอร่อยเนาะพี่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะพี่กินในเนี้ยเมื่อกี้แกงเหลืองอร่อยแล้วก็ปลาอะไรเนี้ยไก่อะไรของเขาทำแบบสูตรอย่างดีมากเลยอ่ะอร่อยมากคือแบบมันไม่เผ็ดจนเวอร์เนาะอร่อยมากเลยนะอย่างนี้มิชลินกับยูเนสโกต้องมาเนาะเพราะพวกนี้จะแบบกินไม่เป็นอาหารใต้อ่ะเขาจะแบบว่ารู้ว่าเขาบอกว่าเผ็ดแต่จริงๆอันนั้นคือความอร่อยแต่ว่าที่เนี่ยครัวสดเขาแบบกลมกล่อมนะไม่เผ็ดจนทรมานว่าแม่อร่อยแล้วหนูสั่งอะไรไปเมื่อกี้
อีสั่งแหนมเนือง
แหนมเนืองอาทิตย์นี้เขามีความเป็นเวียดนามอยู่ญี่ปุ่นก็มีแล้วอะไรอีก
มีเฝอมีปอเปี๊ยะ
เฝออ๋อแนวเป็นเซตนี่ใช่ไหมกินกันเพราะมาเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยได้อร่อยมากอาหารเขาแบบคุณภาพมากพี่จะถามเรื่องไหนๆก็หนูเป็นชุมพร น้ำตกแนะนำสักหนึ่งน้ำตกให้พี่หน่อย
ก็ น้ำตกคลองพอ
คลองเผาคลองเผาใช่ไหม
ใช่
ที่สวีท่าตะโก
ทุ่งตะโก
ทุ่งตะโกตกลงทุ่งตะโกกับปากน้ำตะโกมันอันที่เดียวกันไหม
เป็นอำเภอ
อำเภอทุ่งตะโกเหรออำเภอหรือตำบลลูก
อำเภอ
อำเภอ
อำเภอแล้วเหรออ๋อ พี่ กำลังบอกกับเนี่ยหาคนที่เป็นชาวโลกมาเที่ยวชุมพรเขาจะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยครูจูเลียมกิ่งทองอ่ะดูไป search ดูใน YouTube ได้เลยนะเป็นศิลปินแห่งชาติแต่เป็นสาขาหนังตะลุงของชุมพรเป็นคนหลังสวนแล้วก็มีลูกสาวแต่เขาจะแต่งตัวเป็นเหมือนผู้ชายสมัยก่อนร้องเพลงแต๋วจ๋าแสนหวังเวิร์ดอ่ะทุกคนเพราะมากเป็นเพลงแบบกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยด้วยสาริกากิ่งทองเป็นลูกสาวของครูจูเลียมเป็นคนร้องเพลงที่ดังมากเลยลูกเป็นคนชุมพรที่แบบพี่รู้สึกแบบถ้าเกิดชาวชุมพรรู้ก็ต้องภูมิใจเพราะเพลงแสนหวังเวิร์ดเนี่ย ได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยด้วยตอนสมัยที่พุ่มพวงดวงจันทร์ยังมีชีวิตอยู่อ่ะเขาจะมีเพลงส้มตำนึกออกไหมแต่ก็มีหาเพลงแสนหวังเวิร์ดอ่ะหนุ่มเอ้ยหนุ่มเมืองนครเดอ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 วังเวิร์ดวังเวิร์ดอะไรเงี้ยดูไปฟังดูเพราะแล้วก็เพลงแต๋วจ๋าที่โกเตี๋ยมาร้องใหม่นั่นครูจูเลียมแต่งให้ลูกสาวร้องแต่ว่าลูกสาวของเขาชื่อสาริกากิ่งทองเสียงเขาเป็นแบบผู้หญิงแต่เขาชอบแต่งตัวเหมือนกับเป็นแนวผู้ชายหนูไป search ดูจนคนสงสัยว่านักร้องคนนี้ที่ดังๆเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เป็นคนหลังสวนแล้วก็สุทธิสาพัฒนุชหนูค่อยไปดูได้หนังไทยสมัยก่อนเป็นยุคหนังไทยที่ฉายกันเป็นร้อยๆเรื่องเลยนะสมัยมิตรเพชรชลาสรพงษ์นวรัตน์สุทธิสาพัฒนุชเป็นคนสวีลูก ที่นี่ไงสาวบ้านแต้เคยได้ยินเพลงสาวบ้านแต้ไหมเป็นหนังด้วยสมัยก่อนสุทธิสาพัฒนุชเป็นคนเนี่ยฮะคนชุมพรนี่หนูจะต้องภูมิใจเพราะว่าเป็นรองนางสาวไทยด้วยแล้วก็เล่นหนังเป็นนางเอกหลายเรื่องนะเล่นเรื่องสาวบ้านแต้แล้วก็มีนี่ฮะจากไปสวีวีวีใช่ไหมสวีก็มาจากอำเภอสวีพี่ก็เพิ่งรู้นะพี่ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อ ป้าสุทธิสาเนี่ยที่เป็นรองนางสาวไทยเป็นนางเอกดังๆสมัยก่อนยุคเพชรลามิตรน่ะเขาจะเป็นนางเอกอีกคู่หนึ่งเหมือนกันเล่นเรื่องสันกำแพง เล่นเรื่องสาวบ้านแต้ก็มีเพลงสาวบ้านแต้ที่ดังๆสวีวีวีพี่ก็เพิ่งรู้นะว่ามาจากคำว่าสวีแล้วก็ คุณป้าสุทธิสาเนี่ยเขาเป็นคนสวีจริงๆด้วยเป็นสาวแบบเลือดสตอ นี่หนูมีใครไม่ใช่เป็นคนใต้บ้างไหมมีหมดใต้หมดเลยไหมฮะน่ารักมากดูภูมิใจในความเป็นชุมพรยังไงบ้างลูก
หมดเลย ก็ เมืองเล็กๆดีค่ะแบบว่าไม่ค่อยวุ่นวาย
เมืองเล็กๆแต่ว่ามีความหมายมีคุณค่า
แต่แบบว่าทะเลค่ะ
ไม่สวยไม่ซ้ำใครเนาะความเป็นเกาะทะลุความเป็นทะเลชายหาดนี่หาดทรายรีแล้วก็ภูมิใจในความเป็นกรมหลวงชุมพรด้วยหนูรู้ไหมว่ากรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ยนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะตอนสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ฝรั่งเศสอะมาล่าอาณานิคมอะท่านเสียใจมากเลยนะเราต้องเสียดินแดนบางส่วนไปอย่างเขาพระวิหารเป็นของเรานะเราก็เสียเปรียบเพราะว่าฝรั่งเศสนี่แหละไปโกงแผนที่อะไรของเขาให้กับเขมรจนเราต้องเสียเขาพระวิหารทางขึ้นอยู่ในเมืองไทยแต่ไปเป็นของเขมรได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นของเราถูกไหมมันอยู่ในฝั่งไทยทางขึ้นเขมรมาสร้างตอนไหนไม่นั้นมันก็มาเอาปราสาทหินพิมายอยู่ในไทยจังหวัดอื่นมันก็เป็นของมันก็หมดสิถ้าอย่างนั้นถูกไหมท่านจึงบอกว่ากรมหลวงชุมพรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากและท่านก็แค้นฝรั่งเศสตอนนั้นท่านสักตรงหน้าอกอ่ะ
ใช่
รศ112เป็นช่วงที่ฝรั่งเศสมาทำให้เราเสียอาณานิคมดินแดนบางส่วนไปแล้วก็ท่านก็ตั้งใจไปเรียนที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษเพื่อจะพัฒนาทหารเรือไง ท่านก็เลยได้ชื่อเป็นพระบิดาของทหารเรือไทยไงกรมหลวงชุมพรศักดิ์สิทธิ์มากพี่เพิ่งไปหาดทรายลีไปเมื่อครั้งปีที่แล้วช่วง19พฤษภาวันสวรรคตท่านแล้วก็พี่ก็ได้อ่านประวัติอ๋อ ท่านสลักตรงหน้าอกด้วยความแค้นฝรั่งเศสมากแล้วก็ตั้งใจจะไปเรียน วิชาทหารเรือก็ตอนนั้นเราเวลาจะล่าอาณานิคมเขาใช้กองทหารเรือไงเราสู้เขาไม่ได้เราก็เลยเสียเปรียบท่านก็เลยแบบทำคุณงามความดีเยอะมากเลยไหมศักดิ์สิทธิ์มากอย่างนี้ความภูมิใจทั้งที่พี่ไม่ได้เป็นคนชุมพรอ่ะพี่ยังแบบรู้สึกแบบภูมิใจแทนพวกหนูเลยนะครับแล้วหนูมาครัวผักสดเนี่ยพี่ชอบร้านนี้มากเลยอ่ะไม่ไกลด้วยเนาะนั่งรถไฟพี่เดินมา700 เมตรสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวให้หนูบอกที่เที่ยว6คนคนละที่ไม่ซ้ำกันของจังหวัดชุมพรมากินครัวผักสดกันจะเป็นความทรงจำไม่ซ้ำกันเลยนะโอเคป่ะนึกในใจแล้วรีบนึกอ่ะใครก่อน หนูก่อนลูกอ่ะ
เออ ถ้างั้นจะเป็นพวกอุทยานหมู่เกาะ
ได้บุกเกาะชุมพรหาดทรายลีหนู
เป็นคาบาน่าละกันค่ะ
คาบาน่าตรงนั้นก็บอกทะเลจะสวยจ้ะลูก
เออ น้องใหญ่ค่ะ
หนองใหญ่ จ้ะ
เป็นคาเฟ่บ้านต้นไม้ที่เพิ่งเปิดใหม่ชื่อว่าบ้านอวดชุม
ครับ แถวไหนลูก
อยู่แถวปะทิวค่ะ
แถวปะทิวเลยอ่ะลูกเอาลูกก่อน
แหลมแท่นละกันใกล้ๆกัน
แหลมแท่นแหลมแท่นมีอะไรดีนะ
มีวิวสวยครับกับกรมหลวงก็มี
วิวสวย ศาลกรมหลวงชุมพรจ้ะ
เขามัดซีก็ได้ครับ
ขับมัดซีแล้ว